น้ำพระสุรเสียงสำเนียงเงียงยินแววหวานดังสายพระพายพัดผ่านสุดซึ้งสั้นผ่านกล่องดวงใจ
ฮะ ฮะ
ท่านทรงงานด้านดนตรีศิลปินถิ่นไทย เหล่าประชาใกล้ไกลสุขสดใสด้วยพระบุญญา เหล่าประชาใกล้ไกลสุขสดใสด้วยพระบุญญา
ถึงไปป้า ขัดรับคัดเลือกจริงปะเนี่ย โห เหล่าประชาใกล้ไกลสุขสดใสด้วยพระบุญญา ถึงมาก นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ ความงดงามของศิลปวัฒนธรรม ในวงการโปงลางที่ดิฉันเชื่อว่า
โอเดไทยเฮาเอ๋ยไทยเฮาเอ๋ยสัพพะมง
ถ้าคุณได้เข้ามาแล้วอ่ะ
คนแก้วโคแนวสันมาปั่นแต่งถวยพนางแทงไทยเหนือเก่าเผาประชาทนทั้งแก้วแก่นฟ้ารำพาผู้ทรงบุญจังได้ปุ่นแปงยกเงินย่อยินยองดูริยังต้อยต้องตา
คุณจะ คุณจะกลายเป็นคนที่แบบ ได้เห็นความงดงามของศิลปวัฒนธรรมที่มัน ละเอียด